ผล RT-PCR นะคะเมื่อวานเนี่ย 2,695 วันนี้ปรับลดลงไปเหลือ 2,354 คน ก็ยังอยู่ในเลขหลัก 2,000 อยู่นะคะ ส่วนผลของผู้ที่เสียชีวิตค่ะ 16 ท่านนะคะ เสียชีวิต 16 ท่านด้วยกัน
16 ศพ
16 ศพ ใช่แล้ว
ก็ตอนนี้ก็ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะ
ติดเชื้อเพิ่มขึ้น ATK ก็เพิ่มขึ้น
ATK วันนี้เท่าไหร่
วันนี้เพิ่มขึ้นเป็น 4,814 รายนะคะ
4,814 บวกกับ
บวกกับ 2,354 ก็จะเป็นตัวเลขอยู่ที่ 7,168
ถามว่าทำไมตัวเลขมันสูงขึ้นเมื่อวานนี้กรมควบคุมโรคนะครับ ก็ออกมาให้ข้อมูลเรื่องนี้โดยนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ นะครับอธิบดีบอกว่าสถานการณ์โควิดจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นในบางจังหวัด โดยข้อมูลตั้งแต่ 27 ถึง 29 มิถุนายน มีรายงานพบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่จำนวน 1,735 1,761 2,569 รายตามลำดับ ผู้ป่วยปอดอักเสบจำนวน 610 638 665 โอ้โทษ
วันนี้ 690
665 ถูกแล้ว อันนี้เพิ่มขึ้นมาอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่ถนอม
นะครับตามลำดับและผู้ป่วยที่ใส่เครื่องช่วยหายใจจำนวน 286 290 และเป็น 300 ตามลำดับ มันเพิ่มขึ้นนะเดี๋ยวเราจะให้ดูตัวเลขลำดับนะครับ
ใช่ ตัวเลขเป็นขาขึ้น
จากจำนวนผู้ป่วยหนักและผู้ป่วยที่ใส่เครื่องช่วยหายใจมีรายงานเพิ่มขึ้นเล็กน้อยแสดงให้เห็นว่า
ผู้ที่ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยมักจะมีอาการน้อยไม่รุนแรง
ครับ
และผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่เข้าระบบการรักษาในโรงพยาบาลเป็นผู้ป่วยระดับสีเหลือง
ครับ
คือกลุ่มที่อาการไม่รุนแรง แต่มีอาการเหนื่อยหอบ หายใจเร็ว ซึ่งอัตราการครองเตียงเนี่ยครองเตียงอยู่ที่ระดับ 2-3 หรือสีเหลืองและสีแดงต่ำกว่า 10% ค่ะ
ครับ
อันนี้นับตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายนเป็นต้นมานะคะจนถึงปัจจุบัน
ครับ
ระบบสาธารณสุขของไทยเองมีการเตรียมความพร้อม สามารถรองรับได้ทั้งเตียงทั้งแพทย์ทั้งยาและเวชภัณฑ์นะคะ
คุณหมอบอกว่าประชาชนอย่าตื่นตระหนกนะรักษาสุขภาพให้แข็งแรงและปฏิบัติตามมาตรการ
ใช่
2U นะครับก็คือ Universal Prevention ดูแลตัวเองครอบจักรวาลนะ
ใช่ค่ะ
ป้องกันการติดโรคการเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆสวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่ในสถานที่แออัดหากพบมีอาการน่าสงสัยตรวจหาเชื้อแล้วก็ U ที่ 2 ก็คือ Universal Vaccination ก็คือยังไงฮะต้องไปฉีดเข็มกระตุ้น
ก็คือการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นค่ะให้ได้ครบตามที่เขากำหนดเอาไว้ว่าประมาณสัก
เข็ม 3
60% ของผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะ
ครับ
ตอนนี้ฉีดได้แค่ 46.5% เอง
ตอนนี้ขอเน้นกลุ่มเสี่ยง
ใช่ 608
608 ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปผู้ป่วยโรคเรื้อรังหญิงตั้งครรภ์รวมถึงผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนไม่ครบตามเกณฑ์และกลุ่มดังกล่าวขอหลีกเลี่ยงการร่วมกิจกรรมที่มีคนรวมกลุ่มกันจำนวนมาก
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่กรม
ควบคุมโรค
ควบคุมโรคบอกว่าแนวโน้มผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น
มีขาขึ้นแล้ว
ไปดูของเมื่อวานหน่อยครับดูภาพอินโฟเมื่อวานนะครับ นะภาพของเมื่อวานนี้ที่มีผู้เสียชีวิต14รายนะครับแล้วก็มีคนนอนอยู่ในโรงพยาบาลเพิ่มขึ้นเห็นไหมสังเกตดูนะจาก 20,000 ต้นๆเนี่ย แล้วก็มาเป็น 21,000 กว่า 22,000 23,931 ของเมื่อวาน นะครับวันนี้ก็เพิ่มใช่ไหมน้องเอ
วันนี้เพิ่มอีกค่ะผู้ที่รักษาในโรงพยาบาลก็ปรับเพิ่มขึ้นตัวเลขของผู้ที่ปอดอักเสบก็เพิ่มยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ ครับ ไปดูภาพถัดไปจะเห็นเลยครับนะช่องตารางที่2ครับผู้ป่วยปอดอักเสบนะครับจาก598เป็น684ฮะและคนที่ใส่ท่อช่วยหายใจอยู่จาก288ก็เป็น292ดูกราฟสิครับด้านซ้ายนี่ทรงๆนะด้านขวาผู้เสียชีวิตลดลงนะแต่ว่าคนที่ติดเชื้อนะครับแม้ไม่แรงก็จริงแต่ว่าปอดอักเสบมากขึ้นใส่ท่อช่วยหายใจเพิ่มขึ้นไม่ได้ลงตามนะครับ
ใช่ ค่ะผู้เสียชีวิตของเมื่อวานนี้นะคะ14คนเนี่ยอยู่ในกลุ่มเสี่ยงทั้งหมดเลยแล้วก็มีถึง6คนค่ะที่ไม่ได้รับวัคซีนแม้แต่เข็มเดียว
ครับ ครับ
ก็เลยต้องบอกว่า pre อะไรนะ universal vaccination เนี่ยยังจำเป็นต่อพวกเราอยู่นะคะ
ครับไปดูของโลกหน่อยนะครับรวมตัวเลขของโลกผู้ติดเชื้อทั้งโลกถึงวันนี้552 ล้าน 5 แสน 25,700 มา552 ล้าน5 แสน7,456 ราย
552 ล้าน ใช่ค่ะ
เสียชีวิตไปแล้ว6,357,750 รายและวันนี้ติดเชื้อรวมกันทั้งโลกรายงานเช้าสุดวันนี้นะ
ค่ะ
719,411 รายมันสอดคล้องกับที่เราประเทศไทยแนวโน้มผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น
เพิ่มมากยิ่งขึ้น
และของโลกก็เพิ่มอเมริกันเนี่ย 85,000 ตาย228นะครับของอินเดีย 19,000 ของบราซิล 75,000 ตาย272ฝรั่งเศส 133,346
เป็นหลักแสนเลย
ตาย42ของเยอรมนีไม่รายงานนะครับ
เยอรมนีไม่รายงานมา 2วันแล้ว ค่ะ
นะถ้ารายงานก็เป็นแสนเหมือนกัน UK สหราชอาณาจักร 22,000 นะครับตาย85อิตาลี 83,274 ตาย59รัสเซีย 3,001 ตาย56เกาหลีใต้ 9,585 ต่ำหมื่นนะครับตาย10แล้วก็ญี่ปุ่นโห
วันนี้ปรับขึ้นมาสูงมากเมื่อวานยังหมื่นกว่านะคะ
เมื่อวาน 13,000 วันนี้ 23,000 เท่าตัว
ใช่วันนี้เพิ่มอีก 10,000 พี่ถนอมใช่ 23,346 ค่ะแล้วก็เสียชีวิตไป20รายด้วยกัน
ครับเนเธอร์แลนด์ 6,500 ตาย8ออสเตรเลีย 36,805 ตาย 60
อันนี้ประชากรไม่ได้เยอะไม่ใช่เหรอออสเตรเลียเนี่ย
6 ล้านก็ไม่เยอะนะไม่ใช่6ล้านนะ
ใช่ไหม ค่ะ
ก็แต่ว่าน้อยกว่าประเทศไทยอ่ะนะ
เม็กซิโกค่ะที่เป็นหลักหมื่นนะคะ 23,148 ตาย31นะคะ
ครับ โปรตุเกส
10,657 ตาย 25ค่ะ
มาเลเซียเพื่อนบ้านเรา
มาเลเซีย 2,867 นะคะ แล้วก็ตายไป 2 ส่วนประเทศไทยเนี่ย 2,695 คือเลขของเมื่อวานนี้ตาย 14 ค่ะ
ครับ
เราตายเยอะกว่าเขาหน่อย
เกาหลีเหนือนิดหนึ่งนะ 4,740 นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปดูประเทศที่สูงก็มีออสเตรีย 12,506 รายตาย 8 นะครับ แล้วก็
แล้วก็ชิลีค่ะ
ชิลี
10,896 ตาย 12 10,478 ตาย
แคนาดา
106 เลยอ่ะ
มันนะก็ติดแค่ 10,000นะแต่ว่าตายตั้ง 106 ราย
โอ้ ตายเยอะ แล้วก็ไต้หวันเนี่ยค่ะ ตัวเลขไม่ได้ลดลงเลย 38,942 รายนะคะ
ครับ
ตายไป 118 รายค่ะ
กรีซ 15,000 ตาย 14 นะครับแล้วก็สิงคโปร์ข้างล่างสุดครับ สิงคโปร์
สิงคโปร์ 9,505 รายนะคะที่ติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิต 2 คนค่ะ
คน 6ล้านตายติดตั้ง
นิวซีแลนด์
9,000 นะนิวซีแลนด์เนี่ย6ล้านติด
นิวซีแลนด์ 7,000 กว่าคนค่ะ
7,900 ตาย 17 เพราะงั้นอย่าประมาทครับคุณผู้ชมอย่าติดโรคโควิด
ตาย 17 คน อย่าประมาทกาดอย่าตก
อย่าเป็นดีที่สุดถ้าเป็นแล้ว1คุณจะมีผลกระทบจากโรค2คุณมีผลกระทบจากยาที่ใช้นะครับ3คุณจะมีอาการหลังจากการติดโควิดเป็นลองโควิด
ค่ะ
และ4ระหว่างที่คุณติดเชื้อนี้คุณก็ไปไหนก็ไม่ได้คุณก็ต้องอยู่ในที่ต้องกัก นะครับเพราะงั้นชีวิตคุณก็จะไม่ปกติ เห็นไหม
ใช่
เพราะงั้นอย่าเป็นอย่าประมาทนะครับแล้วก็อย่าพาเชื้อไปติดคนที่เรารักหรือคนที่รักเรา ฉีดวัคซีนกันไปถึงเมื่อวานเนี่ย139,861,467 โดสแล้วนะครับเมื่อวานนี้ก็ฉีดเพิ่มขึ้นมาหน่อยเป็น 70,781 โดสเข็ม4ก็เพิ่มขึ้นนะตอนนี้เข็ม3 25 ล้านเข็ม4เนี่ย4 ล้าน 1